ร่างกายก็เป็นหลายโรคค่ะ โรคเกณฑ์โรคเหนื่อยโรคหอบความดัน แล้วก็โรคไขมัน แล้วก็เป็นแผลที่เท้าค่ะปอดตีบค่ะ แล้วก็หลอดลมตีบ
มันเวลามันกำเริบอาการมันเป็นยังไงครับ
เหนื่อยหายใจไม่ค่อยออก
ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่นะ
เก้าสิบค่ะ
ป้อนข้าวป้อนน้ำ
ค่ะ
ทำความสะอาดชำระของเสียให้เรา
สงสารค่ะสงสารแม่ สงสารแม่ ที่หนูจะทำให้แม่ลำบากลำบากอะค่ะ
เราไม่มีรายได้เนาะ
จ้า
กำลังก็ไม่ค่อยมี
จ้าแม่
รายได้ก็ไม่พอทุกวันนี้ก็ยังต้องพูดง่ายๆว่าอดอดอยากอยาก
น่าจ้า
เคยอดถึงขั้นไม่มีอะไรกินไหมคุณยาย
ก็เคยเหมือนกันแหละ
แล้ววันไหนไม่มีตังค์ อดที่บอกลูกว่าไงอะ
เราก็กินน้อยหน่อย